คุณย่าขอโทษค่ะ เชฟเป็นเพ่อเธอย่าเลยต้องตัดเค้กออกเลยเนี่ย เฮ้ยเกือบไปแล้ว เอาล่ะมาทำต่อ ราดนูเทลล่าลงบนเค้กนูเทลล่าเยอะๆน่ากินมาก สมบูรณ์แบบ และแน่นอนตกแต่งด้วยหมูหวานๆมีครีมและช็อกโกแลต ดูสวยงามมาก โอ้ไม่นะนี่คืออะไรนะ ผมกำลังทำเค้ก ทำให้มันสวยๆด้วยไอศครีม ดูสิ ออกมาสำเร็จแล้วฮะเหลืออีกนิดหนึ่งเท่านั้น และก็ต้องตกแต่งด้วยลูกกวาดสกิทเทิลส์ ผมชอบมันมากๆเดี๋ยวก่อนผมต้องการแค่สีเขียว ไหนอะไหน อันนี้หรือเปล่า ไหนที่สุดเจอแล้ว วางลูกกวาดสกิทเทิลส์และจากนั้นก็ผงหมักฝรั่ง โรยลงไปเลย และต่อไป เอามาร์ชเมลโล่หัวใจมาและจากนั้นวางลงไปตรงนี้ สุดยอด และก็เสียบหูหวานๆหาง และอุ้งเท้าน้อยๆ คุณย่าดูนี่สิฮะเจ๋งเลยใช่ไหมะ โอ้ก็ไม่เลวนะส่วนย่าต้องการฟองดอง ย่าจะใช้มันทำส่วนต่างๆของหมู อุ้งเท้าหางและก็หน้า เรียบร้อยโรสลองได้เลยจ้า ว้าวเค้กทุกก้อนดูน่าอร่อยมากเลยมาเริ่มจากก้อนนี้กันดีกว่ามันดูน่ากินเป็นพิเศษเลยอืมอร่อยมากๆยำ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  ต่อไปมาลองก้อนตรงกลางกัน อะไรกันเนี่ยครีมเยอะมากเลยอืมเจ๋ง ใช่หนูชอบนะ และก็มาลองเค้กก้อนสุดท้ายกัน อ๋อมีหมูสวยๆอยู่ด้วยอะและยังมีช็อกโกแลตอีกมากมาย ฮะวิเศษเลยเหลือเชื่ออร่อยมากๆใครจะชนะนะ เอาล่ะหนูตัดสินใจแล้วผู้ชนะก็คือเค้กของเชฟ โอ้ที่รักฉันดีใจมากเลยนะขอบคุณ และครั้งนี้หนูอยากได้เค้กอีกครั้งแต่ว่าใหญ่กว่าเดิม โอ้ที่รักแน่ใจนะว่าจะให้เราทำแบบนี้โอ้นึกออกแล้ว ผมต้องการชั้นเค้ก perfect เลยทุกคนมาทำด้วยกันเถอะฮะ ไอเดียดีมากงั้นย่าจะทำชั้นกลางเชฟแล้วเธอล่ะ ได้เลยฉันเจอแล้วสิ่งที่เราต้องการนี่จะเป็นชั้นล่างสุด เอาครีมมาก่อนอื่นต้องชิมก่อน และจากนั้นก็บีบลงไปที่ชั้นเค้ก ต่อไปเอาชั้นอีกชั้นมา และครีมอีกครั้ง มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยนะ เชฟ พวกเราจะช่วย ร่วมมือกันเร็วกว่า เป็นความคิดที่ดีมากงั้นมาทำด้วยกันเถอะ เราจะประกอบเค้กชิ้นใหญ่ๆให้โรส บีบครีมลงไปเยอะๆ พวกเรานี่คือทีมเวิร์ก นี่มันเจ๋งมาก และจากนั้นมีชั้นเค้กชั้น เกลี่ยให้เรียบเลยจ้า อย่าคิดว่าเราทำได้สมบูรณ์แบบ ถูกต้องเห็นด้วย ทีนี้เราต้องการทำให้เค้กมีช็อกโกแลตเหลว แต่ว่าเราจะฉีดไล่สีให้สวยงามก่อนใช่แล้ว สีม่วงแสนสวย วิเศษมากแต่ว่ายังไม่หมดนะ ทีนี้เอาช็อกโกแลตสีม่วงมา ใส่ลงไปในถุง และเอาไปใส่ในหม้อหุงข้าว และก็รอให้มันละลาย ส่วนย่าตัดสินใจถักของตกแต่งเค้ก โอ้ ขอบใจจากเชฟที่เอาไหมพรมมาให้ มาดูกัน ใช่ มันละลายแล้ว ทีนี้ก็เอามาตกแต่งที่เค้กของเราได้ เออ ไหลออกมาได้สวยงาม วิเศษไปเลย อยากกินเองซะด้วยซ้ำ เรียบร้อย ทีนี้ก็มาทำต่อ เอาลูกโป่งมาและเป่า โอ้ย โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ลูกโป่งเหรอ โอ้ย ย่าไม่ต้องการ อะไรอะลูกโป่ง เอามาทำอะไร แต่ว่าผมจะไม่ทิ้ง ซ่อนไว้ใต้หมวกดีกว่า โอ้โห เชฟคิดอะไรได้ อ่าช็อกโกแลตแข็งตัวแล้ว ทีนี้ก็ต้องเจาะลูกโป่งให้แตก แล้วเอามันออกไป และเราก็ได้ช็อกโกแลตบอลที่สมบูรณ์แบบ และนี่ทุกอย่างเสร็จแล้ว คุณย่าเอาชั้นของย่ามาประกอบสิคะ โอ้ได้เลย ย่าก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกัน แค่ต้องเอามาประกอบแบบนี้ค่อยๆวาง สมบูรณ์แบบ ทีนี้ก็มาหั่นกีวีเป็นชิ้นๆ และต่อไป ย่าต้องการเครื่องปั่น ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลย และทีนี้ก็เทน้ำผึ้งลงไปด้วย โอ้ ช่างน่ากินเหลือเกิน และทีนี้ก็ปั่นให้เข้ากัน อย่าคิดว่าน่าจะพอแล้ว ปิดเครื่องและก็ราดลงไปที่เค้ก และเราจะได้เจลลี่กีวีหวานหวานแสนอร่อย แต่ว่ายังไม่หมดนะ ทีนี้มาตกแต่งเค้กของเรา ด้วยผักและผลไม้สด อะไรแล้วแซค คุณย่าอย่าใส่บรอกโคลีเลยฮะ มันจะเสียของ งั้นใช้ผลไม้ก็ได้ ส้มแก้วมังกร สตรอเบอรี่ อย่าทำเสร็จแล้วแซคถึงตาเธอ โอ้ ถึงแล้วเหรอ สุดยอด งั้นใส่ชั้นของตัวเองดีกว่า แล้วผมตกแต่งด้วยลูกกวาดสกิทเทิลส์ ทีนี้ยังไม่หมดนะ มาราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไปด้วยดีกว่า เพื่อให้มีความหยดย้อยสวยๆ เรียบร้อย และจากนั้นเหลือแค่เสียบอมยิ้มแสนสวยแบบเนี้ย โอ้ ใช่แล้วตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ สำเร็จ แต่ว่ายังไม่หมดนะ เราจะเพิ่มมาการองแสนอร่อยด้วย ทีนี้ก็เสร็จแล้ว ออกมาเป็นเค้กที่น่าอร่อยเหลือเชื่อ ย่ามั่นใจว่าโรสต้องถูกใจมากแน่ๆ อ๋อโหไม่อยากจะเชื่อเลย ทุกคนทำเค้กสุดอลังการให้หนูงั้นเหรอ งั้นมาลองกันเถอะ อืม อร่อยสุดๆเลย หนูชอบมากเลยนะ แล้วชั้นที่สองล่ะ บ้าไปแล้ว มีมาการองด้วย ใช่แล้ว อร่อยเหลือเชื่อ เหลือแค่เค้กก้อนสุดท้ายแล้ว ฮะมีสตรอเบอรี่ด้วย อร่อยจัง สุดยอดมาก ใช่ ชั้นที่สามก็สุดยอดเหมือนกัน พูดได้เลยว่าทุกชั้นอร่อยมากๆ ทุกคนทำสำเร็จ แต่ละชั้นออกมายอดเยี่ยม ยูฮูขอบคุณนะโรส เรามีความสุขมาก และครั้งนี้หนูอยากกินเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ โอเค ฉันมีอ่างอาบน้ำที่มีตุ๊กตาของโรส เราไม่ต้องการตุ๊กตา เทน้ำเชื่อมช็อกโกแลตใส่ลงไปในอ่างอาบน้ำ ผมชอบมันมากเลย บีบลงไปเยอะๆ อืม อร่อย ต่อไปเอาขนมปังมา และก็จุ่มในช็อกโกแลต ต้องเคลือบช็อกโกแลตให้ทั่ว ผมคิดว่าทุกคนเดาได้แล้ว ผมจะทำเบอร์เกอร์หวานๆ ทีนี้มาประกอบเบอร์เกอร์กันเถอะ ใส่นูเทลล่า และจากนั้นใช้คุกกี้ และสลัดด้วย เอ้ย ผักมาจากไหนอะ คุณย่าออกไปเลยผมไม่ต้องการ ผมต้องการคิดแคทตั้งหาก และมันจะยิ่งอร่อย ทีนี้ใส่เยลลี่และประกบขนมปัง ตกแต่งด้วยสกิทเทิลส์ ใช่ ออกมาเป็นเบอร์เกอร์ช็อกโกแลตที่สมบูรณ์แบบ เอออะไรอ่ะ คุณย่า หยุดขว้างขนมปังนะ ย่าต้องการเอาไส้ขนมปังออกก่อน เรียบร้อย ทีนี้ก็ใส่ชีสลงไปข้างใน และมะเขือเทศหัวหอมและเนื้อ ทำซ้ำๆอีกหลายๆครั้ง หูน่ากินจัง ผมเองก็หิวเหมือนกัน ขอนะฮะย่า อืม มีชีสมะเขือเทศ หัวหอม พ่อขอบใจจะหลานรักที่ช่วยย่า อีกชิ้นหนึ่ง มะเขือเทศ หัวหอม เนื้อ เรียบร้อย และชีสอีกชิ้นฮะ สุดท้ายแล้ว และจานโอ้ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนฮะคุณย่า ย่าทำเสร็จแล้วจ้า โอ้แย่แล้ว ย่าใส่จานลงไปในเบอร์เกอร์ด้วย แต่ไม่พูดดีกว่าช่างเถอะ ทีนี้ย่าก็ทำเสร็จแล้วล่ะจ้า โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ขอโทษค่ะนี่แม่พิมพ์ของฉัน ฉันต้องใช้มันทำเบอร์เกอร์ ครอบลงไปที่เบอร์เกอร์ และจากนั้นเทซอสชีสลงไปในแม่พิมพ์ ฉันจะเสิร์ฟแบบนี้ ให้โรสยกแม่พิมพ์ขึ้น และซอสชีสจะไหลเยิ้ม โรสได้เวลาลองแล้วล่ะ เย้เราหิวมากๆเลย ในที่สุดจะได้ลองเบอร์เกอร์แล้ว โอ้โห ไม่ธรรมดา ต้องยกสิ่งนี้ขึ้นสินะ อะไรกันเนี่ย สวยมากเลยอะ มาลองชิมกันเถอะ อืม อร่อยมากๆ ใช่ วิเศษไปเลย หนูชอบนะ แล้วนี่คืออะไรอะ ต้องลองเบอร์เกอร์ตรงกลาง มันใหญ่มาก ว้าว ข้างในมีไส้เยอะเลย น่าสนใจรสชาติจะเป็นยังไง สุดยอด มันชุ่มฉ่ำมาก เออแล้วนี่คืออะไรอะ นี่มันจานนี่นะ ไม่เอาอะแบบนี้ไม่โอเคเลย มันเกิดขึ้นได้ยังไงยังไม่เข้าใจ งั้นเหลือแค่เบอร์เกอร์ชิ้นสุดท้ายแล้ว ดูเหมือนเบอร์เกอร์ช็อกโกแลต อะไรกันเนี่ย หนูไม่เคยกินเบอร์เกอร์หวานๆมาก่อนเลย ว้าอร่อยเกินบรรยาย โอ้โห เอ็ม แอนด์ เอ็ม แต่ฉันได้เล็กที่สุดอีกแล้ว ส่วนฉันได้ขนาดใหญ่มหึมา ลูกกวาดของฉันก็ไม่เล็กเหมือนกันแหละ เงียบเลยได้เวลาลองแล้ว โอ้เกิดเกิดอะไรขึ้น มันคืออะไรอะ เราต้องกินด้วยมือแบบนี้งั้นเหรอ ฉันคิดว่ามันน่ารักดีออก เห็นด้วยเลยมันเจ๋งมาก เห็นด้วย เป็น challenge ที่สนุกจังเลย
เอาล่ะฉันต้องคิดวิธีหยิบลูกกวาดเล็กๆนี้ให้ได้ แต่ว่าฉันรีบร้อนมันจับไม่ได้อะ ใช่แล้ว ฉันต้องค่อยๆทำอย่างระมัดระวัง แบบนี้แหละ เอาไม่นะมันหล่นลงไปแล้ว ให้ตายแล้วเราต้องนานนะ เออลูกกวาดของฉันใหญ่กว่าเยอะ เพราะงั้นฉันกินได้โดยไม่มีปัญหา แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ดูนั่นสิ ข้างในมีเยอะมากเลย เราสามารถเอาขนมใส่แก้ว แล้วก็เติมนมลงไปได้ ลองคิดดูสิมันจะเป็นเครื่องดื่มที่อร่อยแค่ไหน ตอนนี้แค่ต้องคนให้เข้ากัน พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็ลองได้ โอ้อร่อยจังเลย อย่างที่ฉันคิดไว้ ส่วนฉันได้ลูกกวาดใหญ่เกินไปหน่อยอะมันยากที่จะยกด้วยซ้ำ โอ้ย โอ้ยแข็งจังเลยทำไงดี จริงด้วย มีแค่ทางเลือกเดียว ทุบลูกกวาดด้วยกำปั้นของฉัน เฮ้อเป็นไงล่ะแต่ยังไม่พอนะต้องทำมันเป็นเศษเล็กเศษน้อยเอาไปเลย ตอนนี้ก็สามารถกินได้ แต่ยังไงล่ะยังมีมือเป็นอุปสรรคอยู่อะนี่แมนดี้ช่วยหน่อยสิ ก็ได้ทำไมไม่ช่วยเพื่อนล่ะ กินให้อร่อยนะ โอ้ขอบคุณ โอ้ ฉันเบื่อแล้วอะ อืม โอ้ พวกเธอฉันรับได้ในที่สุดเย้ โอ้เราดีใจด้วยนะบริตนี่ในที่สุด ครั้งนี้ฉันโชคไม่ดีเลย ฉันได้เครื่องกดมันฝรั่งที่จิ๋วที่สุดแต่ฉันมีเครื่องกดมันฝรั่งอันใหญ่ ใหญ่เหรอเธอเห็นกับฉันหรือยังอะ โอ้ดูนั่นสิ แต่เหรียญอยู่ที่ไหนกัน โอ้ดูเหมือนว่ามันจะมาแล้ว เหรียญเล็กๆกับเครื่องเล็กๆของฉัน แต่ฉันต้องขนมออกมาอย่างระมัดระวังด้วย มันเล็กเกินไป มาทำกันเลย แหนบเท่านั้นที่ช่วยฉันได้ อืมถึงมันจะเล็กแต่อร่อยสุดๆแถมยังเป่าลูกโป่งได้ด้วยดูนั่นสิ ใช่เจ๋งเลย สาวๆตอนนี้ตาเธอแล้ว ได้เลย ฉันจะกินหมากฝรั่งของฉันง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องการแหนบอะไรทั้งนั้นด้วย ว้าว นี่มันเจ๋งมากเลย อ๋อ แต่ว่าไม่นะ ตอนนี้หน้าฉันเหนียวไปหมดเลยอะสกปรกที่สุด โหให้ตาย ตอนนี้มันติดมือฉันด้วย ไม่ ฉันไม่เคยเห็นอะไรน่าขยะแขยงเท่านี้มาก่อนเลยอะ ช่างเถอะ ได้เวลาของฉันกินหมากฝรั่งแล้ว ของฉันใหญ่กว่าของพวกเธอทุกคน ดูสิ เหมือนลูกโบว์ลิ่งเลย แต่ว่าเราไม่สามารถกินมันได้ในคำเดียวนะสิ คงต้องใช้เวลาสักหน่อย ฉันนึกไม่ออกเลยมันจะเป็นลูกโป่งที่ใหญ่แค่ไหน มาดูกัน โอ้มันใหญ่มาก ใหญ่เกินไปแล้ว โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าเราเสียเธอไปแล้ว ช่วยด้วย ฉันมีไอเดียแล้ว มายิงหมากฝรั่งใส่เธอกันเถอะ มันจะเป็นเหมือนกระสุน และแบบนี้ฟองสบู่จะแตก เอาไม่นะ ไม่น่าทำแบบนั้นเลย อ้าย เจ็บจัง ทำไมเธอถึงทำแบบฉันแบบนี้อะ แต่ตอนนี้เธอกลับมาแล้วนะ เอาไม่นะ นูเทลล่าจิ๋วอะ อืมนูเทลล่าจะแย่ได้ยังไงล่ะ ดูสิ มันใหญ่มากด้วย จริงด้วย ของฉันใหญ่ที่สุด เอาล่ะ คนโชคดีน้อยสุดลองก่อนมันดี ได้เลย ฉันจะไม่กินนูเทลล่าเฉยๆนะ ฉันจะทำมันเป็นขนมปังปิ้งชิ้นเล็กๆ ในครัวเล็กๆแบบนี้ น่ารักมากเลย ดูสิ เห็นไหมล่ะตะมุตะมิ และแน่นอนไม่สงสัยมันต้องอร่อยเกินบรรยาย พร้อมแล้วล่ะ จากนั้นก็ทาลงไปบนขนมปัง อืม เหมือนอย่างที่คิดเลยอร่อยมาก โอ้ น่าเสียดายหมดแล้วอ่ะ อีธาน ตอนนี้เธอลองได้แล้ว โอ้ได้เลย ฉันโชคดีมาก เพราะนูเทลล่าของฉันไม่เพียงแค่ใหญ่เท่านั้น แต่เป็นรสราสเบอร์รี่ด้วยนะ รู้อะไรไหม วิธีที่ดีที่สุดในการกินนูเทลล่าต้องทำยังไง ต้องกินด้วยนิ้วยังไงล่ะ ทำไมต้องใช้ช้อนด้วย โอ้ ใช่แล้วใช้มือทั้งมือไปเลย โอ้เดี๋ยวก่อนนะมือของฉันไม่นะ เออแมนดี้ช่วยฉันด้วยช่วยที เออได้เลยเลื่อยไฟฟ้าก็พอแล้ว โอ้เลื่อยไฟฟ้าอะไร แค่ใช้มือก็พอ โอ้ขอบคุณนะบริตนี่ แมนดี้มือหลุดแล้วล่ะ ก็ตามนั้นน่ะ บริตนี่ตาทะลองแล้ว เออได้เลยมาดูกัน ไม่มีวิธีไหนดีกว่าการกินนูเทลล่าด้วยมือแล้วฉันเห็นด้วย แต่ว่าฉันมีเยอะเกินไป อืมใช่แล้วดีมาก ฉันว่า ฉันต้องการใช้กระบวย มาลองกัน อืมอร่อยจังเลย รู้อะไรไหม ฉันไม่ต้องการกระบวยแล้ว ฉันมีไอเดียที่ดีกว่านั้น โอ้ใช่ นี่มันไม่งามเลยหน้าของเธอเต็มไปด้วยนูเทลล่า แล้วไงล่ะตอนนี้ฉันก็อร่อยเหมือนกันไง